สบายสไตล์ส้มจี๊ดสวัสดีค่ะ พบกันในวันนี้นะคะ ส้มจะมาทำขนมปังกรอบเนยกระเทียมนะคะ ส้มได้ผสมตัวส่วนผสมของเนยไว้แล้วนะคะ ก็จะมีเนยนะคะหนึ่งร้อยกรัมนะคะ เป็นเนยเค็มนะคะ จากนั้นก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะเจ็ดสิบกรัมค่ะ กระเทียม ยี่สิบ กรัม แล้วก็ออริกาโน่นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผสมรวมกันเลยนะคะ ปั่นนะคะ หรือตีเป็นตะกร้อมือตะกร้อไฟฟ้าก็ได้นะคะ จากนั้นก็พักไว้ขนมปังนะคะ ถ้ามีแดดนะคะ ตากแดดก่อนค่ะ เพื่อให้เขาแห้งนะคะ ถ้าไม่มีแดดนะคะ ตากนะคะ ผึ่งลมไว้แบบนี้ได้นะคะ ส้มผึ่งลมไว้แล้วก็เอาผ้าคลุมไว้นะคะ กันพวกแมลงวันหรือว่ามดมาตอมขนมปังของเรานะคะ ก็นี่ค่ะ ตากไว้นะคะ ผึ่งไว้นะคะ ให้เขาหมาดๆนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะเอาขนมปังนะคะ ตัดเป็นสี่ชิ้นนะคะ หนึ่งแผ่นตัดได้สี่ชิ้นค่ะ จากนั้นก็จะนำเข้าอบก่อนนะคะ เพื่อให้เขามีความกรอบระดับหนึ่งนะคะ ไม่กรอบมากนะคะ ให้แห้งนะคะ เข้าไปอบเพื่อให้เขาแห้งนะคะ จากนั้นจะเอาออกมานะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็น จากนั้นทาเนยที่เราผสมไว้แล้วนะคะ นำเข้าอบอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้กรอบดีนะคะ ส้มจะขายอยู่ที่สี่ชิ้นเล็กอ่ะหกชิ้นนะคะ สิบบาทนะคะ ตัวแผ่นใหญ่แบบนี้นะคะ จะตัดได้สี่นะคะ ก็หมายความว่าแผ่นครึ่งนะคะ ก็จะขายสิบบาทนั่นเองนะคะ ก็เป็นวิธีการทำขนมปังกรอบหน้าฝนที่เราไม่มีแดดตากนะคะ เราก็จะผึ่งลมไว้แบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อให้เขามีความหมาดนะคะ จากนั้นก็นำเข้าอบครั้งแรกเพื่อให้เขาแห้งนะคะ จากนั้นทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็ทาเนยนะคะ แล้วก็เข้าอบอีกนะคะ เพื่อให้เขากรอบนะคะ ก็จะเป็นวิธีการทำขนมปังเนยกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมตอนที่ขนมปังของเราอ่ะทำเสร็จเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ ส้มก็ทำขนมปังเนยกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แพ็คใส่ถุงเรียบร้อยแล้วค่ะ หนึ่งเซตนะคะจะได้ สิบสาม ถุงนะคะ ส้มจะขายอยู่ที่ถุงละ สิบ บาทเองนะคะ ตัวขนมปังเนยกระเทียมจะได้กำไรไม่เยอะนะคะ เนื่องจากขนมปังหนึ่งแถวก็ สามสิบถึงสี่สิบ บาทแล้วนะคะ ก็ทำสลับไปกับขนมที่เราทำนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนรสชาติให้กับลูกค้านะคะ ถุงนี้นะคะ ส้มก็ลองมาชิมรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ กรอบหอมนะคะ หนึ่งถุงจะได้อยู่ หก ชิ้นเล็กแบบนี้นะคะ อร่อยค่ะ กินเป็นของว่าง กินกับน้ำชากาแฟได้ อร่อยฟินเลยค่ะ ก็ขอบพระคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปของส้มในทุกๆคลิปนะคะ เม้นมาพูดคุยกันค่ะ ส้มก็หัดทำนะคะ เรียนรู้กันไปเป็นอาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งนะคะที่รายได้ดีเลยนะคะ ก็ลองดูค่ะ